ใช่ไหมเราไปนั่งนับดู เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศาลลงหมดเลย <laughs> จะรับจะไม่รับลงหมดเลยเราก็ไม่มีรอเลยเราก็เลยคิดว่าของเราก็คงเหมือนของคนอื่นๆอีกนั่นแหละแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่าจะประกันก็คงคิดว่าอาจจะได้ประกันเพราะว่าตัวเลขในการประกันก็ค่อนข้างสูงแต่ว่า ศาลไม่รอก็ทั้งนั้นเลยอะแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ศาลไม่รอก็คิดว่าของแปมกับของไมค์น่าจะไม่ต่างกัน ก็มีการเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหมือนกันไม่ว่าจะแบบแมวสองตัวฝากไว้ที่ใคร แล้วก็ เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็กลับไปที่กาฬสินธุ์มาเป็นคนที่ไม่ได้นับถืออะไรมานานมากแล้วแต่ว่าคุณตาก็ให้สายสิญจน์มาอันนึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะให้เอาเข้าไปหรือเปล่า เพราะว่ามันก็เป็นสายสิญจน์อันนึงซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะคุ้มครองหรืออะไรหรอกแต่คือเขาก็ผูกให้มาแล้วเขาก็บอกว่าเอาอันเนี้ยเข้าไปข้างในส่วนคุณแม่ก็บอกว่า ไม่เป็นไรลูก จากเป็นน่ะ
ขอ
มันดีกว่าจากตายนะ
ขอทิชชู่หน่อยครับ
ก็ เราเราเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่มาตลอดเนาะ เป็น ใช้ชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมที่ดี อยู่ในมาตรฐานของคำว่าดีแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตอนที่โดนคดีเนี่ยก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะรับไม่ได้แต่ท้ายที่สุดพ่อแม่เขาก็สู้ไปกับเราแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกแค่แบบปีครึ่งเองจากเป็นน่ะมันดีกว่าจากตายถ้าจากตายแม่ไม่ได้เจอลูกแล้วนะแต่ถ้าจากเป็นน่ะแม่ก็ยังนับวันได้ว่าลูกจะออกมาวันไหน ส่วนพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าติดคุกเรื่องการเมืองพ่อรับได้อืมพ่อไม่อายใครแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาพูดอะไรกับพ่อ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปข้างในแล้วจริงๆเราก็คงทำเหมือนไม้แล้วคงคงเข้าไป คงเข้าไปนั่งอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะถ้าเข้าไปเราก็คงทำเหมือนไม้ทุกอย่างอย่างที่บอกว่าเราทำเรื่องของการเมืองมาเรามี เรามี agenda ของเราเรามีวิธีการต่อสู้ของเราคนอื่นอาจจะแบบขับเคลื่อนในแบบภาคแบบถนนเลยจริงๆเราก็ทำงานในภาคแบบการเปลี่ยนแปลงทางความคิดคนเนาะเราใช้แพลตฟอร์มของเราในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดคนโดยการพูดอยู่อย่างเงี้ยมาหลายปีถ้าเราติดคุกเข้าไปข้างในจริงๆ target เรา target audience เราก็แค่เปลี่ยนจากคนทั่วไปเป็นคนในคุกแค่นั้นเองอ่ะเราเรารู้สึกใช่ target audience เราก็แค่เปลี่ยนไปซึ่ง
พร้อมทำงานพร้อมทำงานในคุก
เราก็แค่ ใช่ก็เราก็เข้าไปเปลี่ยนแปลงความคิดคนที่ยังติดคุกอยู่ข้างในแล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้คือมันเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการโคฟตัวเอง <laughs> การ
กลับมาทำงานกลับมาทำงาน
ใช่เป็นการโคฟตัวเองนิดนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> นึกออกใช่ไหมแล้วคนที่อยู่ข้างในเนี่ยเราเจอหลายๆคนแล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ถูกฟีดเนาะคนติดคุกคือคนที่ถูกฟีดเลยนะถูกฟีดไว้เลยเดินออกมาแทบจะแบบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอกแล้วก็การรับรู้ข้อมูลเนี่ย ขนาดอยู่ข้างนอกยังโดนเซ็นเซอร์เลย ข้างในนี่โคตรพ่อโคตรแม่เซ็นเซอร์เลย แล้วคิดดูว่าเอาคนอย่างแปมเอากับคนอย่างไมค์เข้าไปอะ <laughs> คุณก็คุณก็จะแค่ได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้น คนคนข้างในก็ได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้น ได้มีเรื่องเล่ามากขึ้น เราก็มีเรื่องเล่าไปเล่าให้คนข้างใน คนข้างในก็เอาเรื่องเล่ามาเล่าให้เรา ส่วนเราก็จะเอาเข้ามาออกมาเล่าข้างนอกต่อว่า ปัญหาที่มันอยู่ข้างในจนราชทัณฑ์ส่งเสียงออกมา ว่าเขารับมือกับนักโทษไม่ไหวแล้ว มันคืออะไร นั่นคือการทำงานของเราท้ายที่สุดก็คือเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วก็ส่วนงานก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน เพราะว่าไองานที่รับไว้มันเป็นงานของนายทุนตอนนั้นเลย <laughs> ซึ่งเดือนหน้าคือรับไว้แทบจะเต็มหมดแล้ว แล้วก็ไมค์กับแปมก็ทำงานกับพี่โบ๊ทอีก รายการของพี่โบ๊ทก็น่าจะหายไปสองรายการ
สองรายการพี่โบ๊ทน้ำตาซึมแล้ว
<laughs> ก็อาทิตย์หน้าก็หวังว่าทุกคนเปิดช่อง Friend Talk วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็ยังจะเจอเราสองคนเหมือนเดิมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนี้ก็อยากให้ทุกคนตัดติดตามผลการตัดสินนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกแหละแบบกับไมค์ก็ยังเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนที่ทำงานแล้วก็รอวันที่เราจะได้แบบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็อยากจะเจอกันในอาทิตย์หน้านี้เลย ไม่อยากเจอกันในปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ก็นะฮะ ไม่อยากให้เศร้าไปมากกว่านี้